พรานพวกนี้ไม่ต้องกลัวตำรวจจับหรอก เพราะคงออกมาไม่ได้แล้วล่ะ ผมตกอับถึงขนาดต้องรับงานแปลกๆจากเว็บไซต์ที่แปลกๆ ตำแหน่งคนช่วยเก็บศพในป่า งานนี้ประหลาดดี แต่เงินก็ดีพอๆกับความประหลาดนั่นแหละ หน้าที่ผมคือไปช่วยเจ้าหน้าที่ป่าไม้เก็บศพ พวกคนที่แอบเข้าไปในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า มีคำเตือนที่บอกว่าอาจจะเห็นภาพสยดสยอง เรื่องสยองกว่านี้ผมก็เคยเจอมาแล้วล่ะ ผมเลยรับงานนี้โดยไม่ลังเลอะไรเลย ผมนั่งรถของเพื่อนมาที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า โชคดีที่มีที่พักไว้ให้แล้ว ผมจึงไม่ต้องกังวลว่าจะกลับบ้านไม่ได้ แถมผมต้องอยู่ประจำอีกด้วย เจ้าหน้าที่ในชุดลายพรางมาทักทายผมทันทีที่ลงจากรถ เขาแนะนำตัวว่าเขาชื่อมานะ เป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำงานที่นี่มา10 ปีแล้ว แต่เขาดูเป็นมิตรมาก ผิดกับสภาพที่ผมคาดหวังไว้ ผมไปยังที่พัก และเตรียมสิ่งของทุกอย่างให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ในช่วงเวลาก่อนเริ่มงาน คุณมานะก็เอากระดาษแผ่นหนึ่งมายื่นให้ผม เขาบอกว่าให้ผมอ่านทุกข้อก่อนเริ่มงาน และเขาจะมาร่วมงานด้วย กฎในการช่วยเก็บศพ กฎข้อที่ 1 ห้ามนำอาวุธปืนเข้าไปในป่า หากนำเข้าไป จะต้องไม่นำออกมาใช้งานไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม กฎข้อที่ 2 หากเจอเสือโคร่ง ช้าง หมี จะต้องหนีในทุกกรณี กฎข้อที่ 3 ห้ามช่วยเหลือใครที่อยู่ในป่า ให้วิทยุเรียกเจ้าหน้าที่ กฎข้อที่ 4 ห้ามแตะศพโดยใช้มือเปล่า ต้องใส่ถุงมือเท่านั้น กฎข้อที่ 5 เมื่อเกิดอะไรที่ไม่คาดคิด ขอให้คุยกับเจ้าหน้าที่ทันที โดยความที่ผมเจอกับเหตุร้ายเหนือธรรมชาติมาก่อน ผมจึงเชื่อกฎนี้อย่างสนิทใจ หากเป็นการแกล้งกัน ผมก็คงไม่ตลกด้วยแน่ๆ แต่หากเป็นแบบนั้นก็คงดี อย่างน้อยผมก็ไม่ต้องเจอกับเรื่องประหลาดๆอีก เมื่อตกกลางคืน คุณมานะก็ได้รับรายงานมาว่ามีคนที่น่าจะเป็นพรานล่าสัตว์ ได้แอบเข้าไปในบริเวณทิศตะวันตก ผมแบกถุงดำขนาดใหญ่พิเศษ และเดินตามคุณมานะไป พวกเราสนทนาขณะที่เดินเข้าไปในป่า ผมสงสัยเรื่องนึงครับ ถามมาเลย ทำไมถึงเรียกผมไปเก็บศพ ทั้งๆที่นายพรานคนนั้นน่าจะยังอยู่ล่ะครับ ไม่นานเดี๋ยวก็ตายแล้วล่ะ อะไรนะครับ รีบเดินเร็วเดี๋ยวถึงที่หมายก็รู้เองแหละ ผมกับคุณมานะแอบบริเวณพุ่มไม้ใกล้ๆกับคนร่างกำยำที่ถือปืนเล็งอะไรบางอย่างอยู่ เสียงปืนดังเมื่อเขาลั่นไก โชคดีที่พวกเราอุดหูได้ทัน พวกเราหันไปยังทิศทางที่นายพรานเล็งปืนไป ก็เห็นร่างกวางที่ถูกกระสุนเจาะนอนแน่นิ่งกับพื้น เขาเดินไปดูร่างกวาง เขาก็หยุดชะงัก เมื่อศพมันขยับ คุณมานะรีบเอามือปิดปากผมทันที เมื่อกวางที่ควรจะเป็นศพกลับดีดตัวขึ้นมา แล้วมันก็หนีไป ผี ชายคนนั้นร้องตะโกนลั่นป่า และหันหลังวิ่งหนี ตามไปตามไปแต่ห้ามวิ่งนะ รุ่นพี่สั่ง พวกเราจึงเดินเร็วๆไปหานายพราน หลายนาทีต่อมา เราก็ตามเขาทัน เขายืนเอาปืนหันไปยังเสือโคร่งขนาดมหึมา ที่ใหญ่พอๆกับรถ SUV ของเขา มันยืนขวางรถเอาไว้ นักล่าทั้งสองจ้องตากัน ฝ่ายหนึ่งเป็นสัตว์ป่าอันน่าเกรงขาม อีกฝ่ายเป็นแค่คนธรรมดาที่มีปืนเท่านั้น ฝ่ายคนลั่นไก แต่เสือยักษ์ก็ไม่เป็นอะไรเลย มันเริ่มอ้าปาก และสิ่งที่อยู่ในปากไม่ใช่เขี้ยว แต่กลับเป็นกระบอกปืนจำนวนมากที่ยื่นออกมา เสียงปืนดังรัวๆ พวกเราหลับตา และเอามืออุดหู เมื่อผมเงยหน้าขึ้นมา เสือตัวนั้นก็หุบปากแล้ววิ่งหนีไป ที่นี่เหลือเพียงผมกับคุณมานะ และร่างที่โดนยิงเละจนพรุน ตอนนี้ร่างเละมากแล้ว เก็บเท่าที่เก็บได้นะ พวกเลือดอะไรไม่ต้องซับนะ เขากำชับผม และใช้มือที่มีถุงมือเก็บศพเข้าถุงดำ โอเคไหม ครับ ถ้าไม่โอเคก็ไม่ต้องฝืนก็ได้ ฉันแค่อยากได้คนช่วยเฉยๆคุณเจอแบบนี้บ่อยเหรอครับ ใช่ พวกล่าสัตว์มันไม่ชอบหยุดกันหรอกนะ แค่ไม่ถึงกับต้องเจอทุกวันหรอก ครับ ถ้าคนอื่นขยันกว่านี้ พวกนี้คงเข้ามาไม่ได้ คนที่หลุดรอดสายตาจากเจ้าหน้าที่ไปก็เป็นศพในนี้แหละ ผมตั้งสติ และเก็บศพชิ้นสุดท้าย เสือประหลาดนั่นมันคืออะไรกัน กวางนั่นด้วย และทำไมถึงมีงานของผมล่ะ เมื่อผมกับคุณมานะเดินออกมาไม่กี่ก้าว เสียงระเบิดของรถก็ดังขึ้น เมื่อหันกลับไปทุกอย่างก็อยู่ในกองเพลิงเสร็จแล้ว โชคดีที่คืนนั้นไม่มีรายงานอะไรอีก ผมจึงมีโอกาสได้นอนจนถึงเช้า และเมื่อถึงเวลาเช้า คุณมานะก็มาเคาะประตูเรียก พร้อมกับกลิ่นกาแฟหอมกรุ่น ผมเพิ่งรู้ว่าในป่าแบบนั้นมันไม่เคยมีเสือโคร่ง กวางที่ผมเห็นมันเรียกว่าสมัน มันสูญพันธุ์ไปนานแล้ว เมื่อสัตว์ป่าที่นี่ถูกล่าบ่อยๆก็เกิดเรื่องแปลกๆขึ้นมา เช่นบางครั้งก็มีสัตว์แปลกๆที่ไม่ควรอยู่ในประเทศอย่างเสือโคร่งยักษ์ ช้างแอฟริกา หมีกริซลี่ รถในป่าระเบิดโดยไม่มีสาเหตุ ส่วนเรื่องที่ผมต้องเก็บศพพวกนั้นเป็นเพราะว่า ทุกครั้งที่พรานคนหนึ่งตาย และศพอยู่ในป่า เหตุการณ์ก็จะยิ่งร้ายแรงขึ้นเรื่อยๆ เสือโคร่งตัวนั้นเคยมีขนาดใหญ่กว่าเสือปกติเล็กน้อย แต่ตอนนี้มันเท่าๆกับรถคันใหญ่ กระสุนสามารถหยุดมันได้เมื่อหลายปีก่อน กลับไม่ระคายเลยแม้แต่น้อยในปัจจุบัน ยังอยากทำงานนี้อยู่ไหม เขาถามผม พร้อมยกกาแฟที่จะหมดแก้วขึ้นมาดื่ม ผมพยักหน้า ผมไม่เหลือทางเลือกอะไรอีกแล้วล่ะ ถ้าหางานอื่นก็คงไม่มีใครรับแล้ว เพราะผมเคยละเมิดกฎแปลกๆข้อหนึ่งในการทำงาน และใครบางคน หรือตัวประหลาดบางตัวที่หน้าเหมือนผมก็ไปฆ่าทุกคนในบ้านผม สุดท้ายผมก็ติดคุก กว่าจะมีใครมาหาความไม่สมเหตุสมผลของหลักฐาน ผมก็โดนคนในคุกเล่นงาน จนผมกลายเป็นพวกขี้ระแวง กว่าจะหายเงินก็หมดกับค่าหมอค่ายาจนหมดตัว โชคดีที่พวกนักล่าอันไร้เกียรติไม่ได้เข้ามาที่นี่ทุกๆ5 นาที ผมจึงมีเวลาพักหายใจหายคอบ้าง ระหว่างที่ไม่ได้ถูกเรียก คุณมานะแนะนำให้ผมลองหาความรู้เพิ่มเติม เผื่อมีโอกาสได้ทำงานอย่างนี้ หากรับงานนี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว และผมก็ได้มีโอกาสรับรู้ที่มาของกฎข้ออื่นๆอีกด้วย เรื่องที่ห้ามนำปืนไปเป็นเพราะว่า พวกตัวประหลาดจะคิดว่าคนมีปืนคือพวกล่าสัตว์ ถ้าเสือโคร่งตัวนั้นคิดว่าผมเป็นพวกเดียวกับนายพราน ร่างของผมคงพรุนเป็นฟองน้ำแน่ๆ เรื่องห้ามช่วยเหลือเป็นเพราะว่า คนปกติจะไม่เข้าไปที่นี่ และอาจจะเป็นบางอย่างปลอมตัวมาก็ได้ เรื่องแตะต้องศพผมก็พอจะเดาสาเหตุออก สัตว์ประหลาดพวกนั้นจะมองผมเป็นพวกเดียวกัน เช่นเดียวกับเวลาเอาปืนเข้าไปในป่า ถึงมันจะทำให้ผมขนลุก และอาเจียนได้ตลอดเวลาเมื่อเห็นศพเละๆ แต่งานใหม่ก็เป็นจุดเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดี ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ใกล้ชิดกับธรรมชาติ เป็นหนึ่งในความฝันของผมเลยล่ะ ข้อดีของงานนี้ก็กลบข้อเสียเพียงไม่กี่ข้อที่ผมทำใจได้ ถ้าผมไม่ไหวจริงๆ ผมก็จะไปคุยกับคุณมานะ เพื่อที่จะหางานใหม่ให้กับตัวเอง แต่สำหรับปัจจุบัน ผมเพียงแค่ทำงานนี้ให้ดีที่สุดก็พอแล้ว เรื่อง ทุกอย่างกลายเป็นเค้กไปหมด เอาล่ะ ดูเหมือนทุกอย่างรอบตัวผมจะกลายเป็นเค้กไปซะแล้ว ผมรู้เรื่องนี้ตอนที่ผมตื่นขึ้นมา ทำอาหารเช้า แล้วเขียงกับผักของผมก็กลายเป็นเค้ก ผมใช้มีดทำครัวในบ้าน ตัดสิ่งของโน่นนี่นั่น ไม่ว่าจะเป็นม้วนกระดาษ แก้วน้ำ หรือกระทั่งรองเท้า แล้วก็หน้าจอทีวี ทุกอย่างกลายเป็นเค้ก มีครีมหรือแยมหลากสีร่วงพล้อยลงมา กลิ่นมันหอมหวาน บ้าไปแล้ว ผมลองไล่ตัดทุกอย่างไปเรื่อยๆ จนรู้ว่ามันกลายเป็นเค้กทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆผมไม่คิดจะทดลองตัดไปซะทุกอย่างหรอกนะ ผมรู้ เพราะว่าหากผมลองตัดไปเรื่อยๆ หรือลองตัดสิ่งมีชีวิต หรือเด็กข้างบ้านน่ารำคาญที่อยู่แถวบ้าน ผมเชื่อว่าแทนที่จะเป็นเค้ก มันคงจะกลายเป็นอวัยวะภายในและมีเลือดเนื้อออกมา และบทสรุปของเรื่องนี้คือผมก็จะโดนจับข้อหาฆาตกรรม สุดท้ายก็กลายเป็นว่าผมประสาทหลอนไปเอง ดังนั้นผมจะไม่ตัดอะไรมั่วซั่ว ผมจึงเลือกที่จะลองตัดบางสิ่งบางอย่างอย่างรอบคอบ เช่นสิ่งของข้างทาง ของที่ไม่ใช้แล้ว หรือสิ่งที่จะไม่กระทบกระเทือนกับสภาพแวดล้อม ถ้าเกิดว่ามันโดนตัดไป อ๋อ และผมรู้ด้วยว่าถ้าลองกินมากไปแล้วก็ บางทีมันอาจจะกลายเป็นว่าทุกอย่างคืนสภาพเดิมในท้องผม แล้วผมก็มีปูนกับก้อนหินเต็มท้อง เพราะฉะนั้นผมจะลองกินดูเล็กน้อยแล้วทดสอบดู รวมถึงการขับถ่ายหลังจากนี้ด้วย ซึ่งสุดท้ายแล้ว มันก็ดูเหมือนจะไม่เป็นอะไร ทุกสิ่งที่ผมตัดกินไปมันคือเค้กจริงๆ มันให้สารอาหารกับผม และนั่นหมายความว่า โลกทั้งใบกลายเป็นบ้านขนมไปแล้วอย่างนั้นน่ะเหรอ แม้แต่อาหารทั่วๆไปก็เช่นกัน อาหารคาว หรือกระทั่งก้อนเนื้อที่แขวนอยู่ในร้านขายเนื้อ เมื่อผมตัดมันออกมา มันก็กลายเป็นเค้กอยู่ดี เวลาผ่านไปเนิ่นนาน จนผมทรมานจิตใจ จากความเลี่ยนของอาหารหวาน นานวันเข้า ผมก็เริ่มจะทนไม่ไหว แต่จะทำยังไงได้ล่ะ ต่อให้ไปหยิบเนื้อหรือผักมากิน มันก็จะกลายเป็นเค้กโง่ๆนั่นอยู่ดี แม้กระทั่งพริกสดๆ หรือผักขมที่สุด มันก็กลายเป็นของหวานแสบไส้ จนกระทั่งวันหนึ่ง มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่ท้ายหมู่บ้าน รถบรรทุกคันใหญ่ชนจักรยานยนต์คว่ำ และรถคันที่ก่อเหตุก็หนีไปตามระเบียบ ผมเตรียมเรียกรถพยาบาลช่วยเหลือ มอเตอร์ไซค์ของผู้เคราะห์ร้ายไถไปตามพื้นถนน ก็มีเนื้อเค้กแตกกระจาย แล้วก็คนขับ แม้จะใส่หมวกกันน็อกก็ยังบาดเจ็บหนัก ลำตัวกระแทกกับแท่งปูน เผยให้เห็นรอยแตกหักสีสตรอเบอรี่ ผมเดินไปยังผู้บาดเจ็บ พร้อมคุยโทรศัพท์กับเจ้าหน้าที่ จนกระทั่งผมเข้าไปใกล้ร่างของผู้บาดเจ็บ เสียงเจ้าหน้าที่ถามซ้ำๆ เนื่องจากตัวผมนั้นเงียบไป ผมปิดโทรศัพท์ แล้วก้มลงใกล้ร่างของเขา ผู้บาดเจ็บอันแสนโชคร้าย กลิ่นเนื้อที่ผ่านความร้อน หอมหวนโชยมาจากรอยแผลของเขา ชายหนุ่มวัยรุ่นที่กำลังใกล้ตาย เขาร้องอย่างเจ็บปวด จากบาดแผลฉกรรจ์ที่ลำตัว ผมลองเอานิ้วแตะไปที่แผลของเขา แล้วหยิบเศษเนื้อกับเลือดของเขามาดม มันเป็นกลิ่นของคาว เนื้อย่างไฟที่หอมที่สุดที่ผมเคยได้กลิ่นมาในชีวิต ผมเอาเข้าปากทันที กินมันลงไป รสชาติมันเหมือนสเต็กปรุงรสเผ็ดจัดจ้าน ตัดเลี่ยนกับสิ่งที่ผมเคยได้กินมาโดยสิ้นเชิง และอย่างที่รู้ ผมกินมันต่อไปเรื่อยๆ แม้ผมจะรู้ว่านั่นคือร่างกายของมนุษย์ก็ตาม เพราะมันหยุดความทรมานจากความเลี่ยนที่ผมได้พบเจอมาอย่างยาวนาน หลายวันต่อมา ข่าวเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นก็เป็นหัวข้อข่าวเล็กๆ ผมหยุดคิดเรื่องนี้ไม่ได้เลย ไม่ใช่เรื่องอุบัติเหตุหรอกนะ แต่เป็นรสที่ยังติดลิ้นอย่างไม่จางหายนี่ต่างหาก ครั้งต่อไปผมคงต้องระวัง ครั้งต่อไปงั้นเหรอ ใช่แล้ว มันจะมีครั้งต่อไป ผมหยิบมีดในมือ เดินออกไปนอกบ้าน เพราะผมเริ่มเบื่อของหวานขึ้นมาอีกแล้วยังไงล่ะโอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้ฮะ เรื่องแรกเนี่ยก็สยองแบบแปลกๆนะครับ ไปทำงานในป่า แล้วก็ต้องไปช่วยเก็บศพ ก็มีกฎแปลกๆในการช่วยเก็บศพอีกด้วย ส่วนเรื่องที่2เนี่ย เบื่อของหวาน แล้วก็ถือมีดออกจากบ้านไป อย่าบอกนะว่าเขาต้องการจะไปหาของคาวจากฝีมือของเขาเองอ่ะ และเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ2เรื่องนี้นะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ด้านล่างนะครับผม และเรื่องราวสนุกๆแบบนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับโดยเรื่องแรกเป็นผลงานของนักเขียนที่มีนามปากกาว่าผมชอบแงวดำนะครับสำหรับเรื่องผู้ช่วยเก็บศพในเขตป่า ส่วนเรื่องที่2นะครับเป็นผลงานของนักเขียนที่มีนามปากกาว่า Midnight Company นะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับทุกอย่างกลายเป็นเค้กไปหมด ถ้าเพื่อนๆชอบนักเขียน2ท่านนี้นะครับก็อย่าลืมแวะไป support นักเขียนได้ที่ลิงก์ใต้ description ด้านล่างเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียนได้ผลิตผลงานสนุกๆแบบนี้ให้เราได้อ่าน ได้ฟังกันอีกนะครับ แล้วก่อนจะจากกันไปนะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับชอบให้ผมมาเล่าอะไรให้ฟังแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วเรื่องราวต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคอยติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ